5 เมษายนนะครับ ก็จะมารดน้ำดำหัวแล้วก็สรงน้ำพระด้วยนะครับ ครับ นี่เป็นคุณยายทวดนะครับ ครับ ทีมงานนี้ครับ
พ่ออยู่ก่อน ไม่ หนูอยู่กลาง
กราบพระก่อน กราบพระก่อน กราบ นั่งลง นี่เลย กราบสองครั้ง สงกรานต์ปีใหม่ไทย งาม
แ
ยิ่งในไทยก็สงกรานต์เอาใจเจียงออสบาย โอ้โห ใส่ลูกหลานบัดไว้ เลย อายุเวงๆ บัดคนเจ้า បាទ ซื้อสิ่งก็เด้อ ไว้แล้วก็ คุณไหม เอาอีกก่อน อ่ะ
พี่เมย์จะเปลี่ยน เมย์จำพ่อทำได้ไหม
เอาครับ
พี่เมย์
พี่เมฆถอยครับ
จ้ายาย เอายายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะยาย เจ้า คนเจ้าดีจ้า ให้เมียนโรคภัยไข้เจ็บโควิดยายเนอะ จ้า ส่วนจริงเนี่ยพี่เมฆคุมขาหน่อยแม่ คุมไม่ได้ พี่เมฆคุมขาให้ยายด้วย ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย
ยืนนี่ให้ไปเฮิบมือ
จ้า ยายแข็งแรง
วันดิงจ๋า
คุณเจ้า เก่งมากเลย พี่เมฆของเราเคย
รดน้ำดำหัว สรงน้ำพระตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ขาด้วยค่ะ นี่ตักขาด้วยเนี่ย
ล้างขาด้วย นั่งลงเป๊ะค่ะ นั่งลงค่ะ
นั่งกันได้อย่างนี้ค่ะ ลดขา นี่ถูให้ทวดด้วย ถูให้ทวดด้วยค่ะ เก่ง
เก่ง นั่งลงครับ
จ้ะ เก่งมากเลย เก่งยังไงอย่างนี้
เจ้าเองก็พระแค่เจ้า
ยกมือไหว้ทวดก่อน จ้า
เอามา เองนั่งตรงนี้ เอา
พี่เมย์อย่าทำจริงๆ ลูกอย่าไม่เล่นนะ อันนี้ นี่
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
อิมิ
กรรมใด
กรรมใด
ที่ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
คุณยาย
คุณยาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ขอให้คุณยายอโหสิกรรมให้ลูกหลานด้วย
ขอให้คุณยายอโหสิกรรมให้ลูกหลานด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้ผม
เอาเหรอ
ไปอวยพรโกนเจ้าพอง
ยายออยเฮ้ย
เอ้ย พูดโกนเจ้าพอง
ก็บางอย่างนี่ก็พระแขกจ้างเจ้าเด้อ
สาธุ กราบ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ต่อไปรดน้ำดำหัวอาเพาะนะบ้าง เร็วๆ เร็ว เร็วๆ สิ เร็วๆ ขอให้ป๋องรวยครับ ขอให้ป๋องได้รถแลมโบกินี่ ขอให้ป๋องได้บ้านใหม่
เนี่ย
ขอให้ป๋องได้บ้านหรูๆ